รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ New World โลกใหม่กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าใครเป็นพระเอกตัวจริงตัวปลอมหรือว่าใครเป็นผู้ร้ายตัวจริงตัวปลอมนะครับในระบบการเงินหรือว่าเศรษฐกิจการเงินโลกซึ่งขณะนี้กำลังวุ่นวายปั่นป่วนเสียเหลือเกินนะครับหาพระเอกตัวจริงยากนะครับแต่ว่าผู้ร้ายเนี่ยแหมดูเต็มพืชไปหมดเลยนะครับหลังจากที่แหมตลาดปั่นป่วน
ค่ะ
เวลานี้นายมาริโอดรากีแหม อิตาเลียนนะ
ค่ะ
ต้องการที่จะ สวมบทนะครับพระเอกออกมากอบกู้ตลาดนะครับโดยส่งสัญญาณว่าเนี่ย อี ซี บี นะครับซึ่งเขาเป็นผู้ว่าการธนาคารอยู่เนี่ย จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะอุ้ม ตลาดไม่ให้ป่วนหรือว่าจะกอบกู้ระบบแบงก์ของ ยุโรปนะครับหลังจากที่ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ร้ายตัวจริงเผยโฉมมาคุณวัชราคือ Deutsche Bank ใช่ไหมครับที่เราคุยกันเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่งอาการไม่ค่อยดีนะครับทำให้ หุ้นถูกเทขายหนักเลย สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ลามไปสู่ระบบ banking ของอิตาลีด้วยแบงก์อิตาลีหลายแห่งนะครับ มีเงินทุนไม่พอ นะเมื่อปีที่แล้วทางการต้องอุ้มถึงสี่แห่งนะครับและปีนี้ก็ยังคงไปไม่ไหวอยู่ นายมาริโอดรากีนะซึ่งก่อนหน้านี้คงจำกันได้นะครับช่วงที่ยูโรเนี่ยเจอวิกฤตสุดๆเนี่ยก็บอกว่า อี ซี บี จะทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะอุ้มให้ยูโรรอดแค่พูดคำเดียวแค่นั้นเองนะคุณวัชรา
ค่ะ
หยุดกึกเลยตลาดหยุดกึกเลยนะครับปรากฏว่าค่าเงินยูโรมีเสถียรภาพขึ้นมาเลยแหม ไม่รู้ว่ามีไม้เท้ากายสิทธิ์หรือเปล่านะครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาเนี่ย
ค่ะ
พยายามที่จะแสดง อำนาจพิเศษเหมือนคราวในช่วงที่ผ่านมานะครับว่า จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้เสีย ของระบบ banking ของยุโรปซึ่งขณะนี้นะครับเป็นศูนย์กลางของความปั่นป่วนของระบบการเงินโลกอยู่พูดง่ายว่าแข่งกันกับจีนว่าใครเป็นผู้ร้ายมากกว่ากันนะครับเพราะว่าช่วงต้นปีคุณวัชราคงจำได้ใช่ไหมครับจอร์จโซรอส
ค่ะ
รวมทั้งนักการเงินต่างๆทั้งหลายเนี่ยบอกว่าจีนรวมทั้งในเอ่อเอ่อบอกว่าจีนนะฮะเป็นผู้ร้ายของเศรษฐกิจโลกตัวจริงเพราะว่าจะเจอ hard landing แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ค่าเงินหยวนต้องลดค่าอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงจะถือถือว่าเป็น bottom ครับ
ค่ะแหมถ้าคุณทนงพูดถึง <coughs> พระเอกผู้ร้ายนี่สงสัยจะต้องมีหลายคู่ แล้วก็ครั้งนี้นี่ต้องบอกว่าแหม การกล่าวหากันเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นกระแสหลักตอนนี้เลยนะว่า กล่าวหาว่าใครเป็นผู้ร้ายเนี่ยรู้สึกว่ามันจะง่ายจริงๆนะคะ
อืม
พูดถึงมาริโอดรากี้เนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้เขาให้สัมภาษณ์ <coughs> สื่อนะคะก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ ละเลยที่จะแสดงหรือว่าทำอะไรเลยถ้ามีความจำเป็นเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เขากังวลตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงนะถึงจะลดไอ้หนี้เสียในระบบธนาคารของธนาคารยุโรปเนี่ยให้ลดลงให้ได้
อืม
แล้วก็เขาก็จะบอกว่า อี ซี บี เนี่ยจะทำระบบ banking ของยุโรปเนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการทำงานของ อี ซี บี นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าตอนนี้ อี ซี บี ใช้นโยบาย คิว อี อยู่เนี่ยก็จะใช้
อืม
คิว อี เนี่ยทำให้ระบบ banking เนี่ยมีความน่าเชื่อถือกลับมา
อืม
สิ่งที่ไบโอดรากี้บอกอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นการกล่าวหาหรือว่าโยนปัญหาให้กับใครก็บอกว่า มีความเป็นห่วงแล้วก็ ต่อเรื่องของภาวะเศรษฐกิจกับภาวะความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นนี่ไม่รู้อะไรแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยถูกจับจ้องไปอยู่ที่เดือนหน้าคุณทนงการประชุมของ
อืม
อี ซี บี เนี่ยถูกมองว่าเอ๊ะเดือนหน้าเนี่ย จะมีมาตรการอะไรออกมาหนึ่งคือ
อืม
จะลด ดอกเบี้ยที่ติดลบเนี่ยมากขึ้นไปอีกหรือเปล่าจาก ศูนย์จุดสาม
อืม
เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ตามที่มีกระแสข่าวที่เราเคยคุยกันหรือเปล่าสองก็คือว่าจะทำ
อืม
คิว อี มากขึ้นหรือเปล่าเพราะทุกวันนี้เนี่ยหลังจากที่ทำ
อืม
คิว อี เนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยหนึ่งล้านล้านยูโรเนี่ย ปรากฏว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะยืดเวลาออกไปอีกแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห
อืม
คิว อี ทราบไหมคะว่าเข้าไปซื้ออะไรบ้าง เข้าไปซื้อสินทรัพย์อยู่สองตัวตัวหนึ่งก็คือ
เข้าไปซื้ออะไรบ้างครับ อืม
หนี้ของภาคธุรกิจ
อืม
สองก็คือหนี้ สินเชื่อบ้าน
อืม
นี่คือสองตัวที่ คิว อี ของ อี ซี บี ทำงานอยู่
อืมคุณวัชราครับ
ค่ะ
เอ่อมีนักการเมืองของเยอรมันเนี่ยล้อเลียนมาริโอดรากี้นะครับเขาบอกว่าถ้ามาริโอดรากี้ขืน ทำ คิว อี แบบนี้ต่อไปเห็นทีคงจะต้องพิมพ์เงินยูโรมาซื้อจักรยานเก่าๆ
<laughs> ค่ะ
อืม แต่ คงจำได้นะครับว่ามาริโอดรากี้เนี่ยเผชิญกับปัญหาวิกฤตหนักของยุโรปในช่วงหลัง
ค่ะ
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับยุโรปเนี่ยเจอวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจและการเงินเนี่ยเต็มประตูเลยแล้วก็ทำให้นำไปสู่การใช้นโยบาย
ค่ะ
คิว อี คือพิมพ์กันเข้าไปซื้อทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายนะครับทั้งทั้งของแบงก์ ของ เอ่อพวกรัฐบาลด้วยแต่แค่เป็นการประวิงเวลาใช้ไปแล้วหนึ่งล้านล้านยูโรคุณวัชราที่คุณวัชราพูดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมสถานการณ์ไม่ดีขึ้น
อืม แหมมันก็อย่างที่บอกคือเขาแก้ปัญหาอาจจะไม่ได้ตรงจุดแล้วจริงๆแล้วก็คือว่า สิ่งที่ทำออกมาก็คืออุ้ม ลูกหนี้ของแบงก์แล้วก็อุ้มแบงก์ไปด้วยในตัว เพราะฉะนั้นถ้าทำแค่นี้เนี่ยมันไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจฟื้นได้ในทันทีแต่ว่ามันเป็นการซื้อเวลาที่จะ
อืม
ทำให้รู้สึกว่าเออภาวะมันดีขึ้นหรือเปล่าประคองภาวะทรัพย์สินหรือตลาดหุ้นเนี่ยให้ดูดีต่อไปหรือเปล่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราเดินหน้าไปดูบทบาทของนางเจเน็ตเยเลนนะครับผู้ว่าการธนาคารกลาง
อ๋อ
ว่าเธอจะเป็นนางเอกหรือว่าจะเป็นผู้ร้าย
อืม
นางเอกที่เป็นผู้ร้ายเพราะว่าล่าสุดมานี้นะครับมีบทวิเคราะห์ของทาง
ค่ะ
Deutsche Bank นะครับแหม Deutsche Bank ตัวเองเนี่ยมีปัญหาไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดหรือเปล่าออกมาเขียนว่า
ค่ะ
ตลาดป่วน ไปไม่รอดนะครับจะไปรอดได้ก็ต่อเมื่อทางธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานี่ต้องเปลี่ยนนโยบายการเงินครับแทนที่
ค่ะ
จะเดินหน้าตรึงดอกเบี้ยในระดับนี้ต่อไปหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าต้องยูเทิร์นแล้วต้องตัด หรือว่าลด ดอกเบี้ยลงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นนะครับตลาดการเงินไม่เช่นนั้นเนี่ยหุ้นหรือว่าสภาพตลาดการเงินเนี่ยจะยังคงย่ำแย่อยู่ต่อไปนะครับหลายคนนะครับที่ผ่านมาเนี่ย กล่าวหาว่าเยเลนเนี่ยเป็นผู้ร้ายนะครับโดยเฉพาะพวกกองทุนต่างๆทั้งหลายเนี่ยโกรธเยเลนมากเลยที่
ค่ะ
ในช่วงธันวาคมที่ผ่านมาขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ยังคงพูดง่ายว่าพูดในทิศทางว่า จะยืนยันว่าจะเดินหน้าที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปถึงแม้ว่าจะบอกว่าจะค่อยๆทำนะ
ค่ะ
เอ่อ แต่ยังคงส่งสัญญาณที่ที่ขัดแย้งกันคือว่าก็กำลังพิจารณาเรื่องดอกเบี้ยติดลบอยู่เหมือนกันอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงที่ เธอยังคงรีรออยู่เนี่ยตลาดการเงินเนี่ยป่วนมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาด junk bond คุณวัชรา
ค่ะ
junk bond เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือพันธบัตรที่ไม่ได้เกรดไม่ได้ investment grade ก็คือว่าพวกกองทุนสถาบันที่ เอ่อพูดง่ายว่าบำเหน็จบำนาญหรือว่าที่ดูแลของกันจริงๆเขาไม่ไปซื้อกันนะฮะมีแต่พวก
ค่ะ
พวก hedge fund หรือว่ากองทุนที่ต้องการซื้อความเสี่ยงเพราะว่า investment grade ไม่ได้นะครับพูดง่ายว่าไม่ดับ ไม่ได้รับไม่ได้ระดับนะครับของความน่าเชื่อถือ ตอนนี้สเปรดนะครับระหว่างพวก junk bond กับตัว Treasury ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยห่างกันแบบ เป็นประวัติการเลยนะครับย้อนไปเทียบเท่าก่อนช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์อีกคุณวัชราตอนนี้ spread รู้เท่าไหร่ทราบไหมครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็แสดงว่าพวกบริษัท ต่างๆทั้งหลายที่ไม่ได้อันดับเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ร้ายเต็มตัวเป็น junk bond สมชื่อเลยจริงๆนะฮะก็คือโอกาสที่จะชำระหนี้เนี่ย ยากนะครับก็จะทำให้คนที่ลงทุนในขาดทุนทำให้มีการขายบอนด์ออกมา เยอะมากและตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ ทำให้ เอ่อเกิดวิกฤต ทางด้านตลาดการเงินอยู่ในเวลานี้เนื่องจากว่าสภาพคล่องเนี่ยในตลาดบอนด์โดยเฉพาะยิ่งตลาดบอนด์ที่ของพวกที่ investment grade ต่ำๆหรือไม่มีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหือดแห้งแล้วก็สร้างปัญหาในเวลานี้ครับ
ค่ะแหมคุณทนงพูดถึงว่าคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ร้ายใช่ไหมคะ โดยที่ธนาคารกลางธนาคารของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ปรากฏว่า <coughs> ไม่แน่นะในในอีกมุมหนึ่งของสื่อเนี่ยก่อนหน้านี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าเอ๊ะการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า ปรากฏว่าพอตลาดหุ้นตกมาเยอะๆเนี่ย สื่อเองเนี่ยกลับ ออกมาเสนอข่าวในลักษณะที่บอกว่า เอ๊ะ เที่ยวนี้เนี่ยการตกต่ำหรือว่าวิกฤตความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นเนี่ย สหรัฐหรือแม้แต่หุ้นทั่วโลกเนี่ยจะซ้ำรอย วิกฤตปี สองพันแปด หรือเปล่า ปรากฏว่าสื่อของสหรัฐเนี่ยเกือบจะส่วนใหญ่เลย
อืม
หลายฉบับที่ Zero Hedge นำมา พาดนำพาดหัวมาให้ดูเนี่ย ปรากฏว่า ยู เอส เอ Today Weekend เนี่ยเมื่อตอนสัก ต้นเดือนมกราคมบอกว่า Stock dive but this is not สองพันแปด
อืม
นะคะ โอ้โห ตัว Citibank เองก็บอกเหมือนกันบอกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยภาวะจะ เอ่อ น่ากังวล แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ย เขาบอกให้ลืมไปได้เลย ให้ลืมปี สองพันแปด ได้เลยว่าผลลัพธ์ของตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจเนี่ย จะไม่เหมือนตอน สองพันแปด เขาบอกให้มองข้าม
อืมไม่เหมือนก็คือดีกว่าหรือเร็วกว่า
ก็ก็คงต้องออกมาในเซนส์ว่าดีกว่า
อืม ดีกว่า
Wall Street Wall Street Wall Street อาจจะพาดหัวเป็นทำนองกึ่งกึ่งคำถามนิดหน่อย บอกว่า เอ่อทำไมถึงเกิดไอ้ภาวะวิกฤต เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า Wall Street ก็พูดในทำนองว่าทุกอย่างมันไม่ repeat สองพันแปด อีกแล้ว นี่คือ
อืม
นี่คือมุมมองของสื่อสหรัฐที่ออกมาพูด นี่หรือเปล่า
อ๋อก็คง อ่าก็คงปลอบ
ที่เป็นแรงกดดันเจเน็ตเยเลนอยู่
อ่าก็คงปลอบใจตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีบทความมากมายเลยที่ให้
ค่ะ
headline นะครับพาดหัวเหมือนกันว่า Deutsche Bank จะเป็น Lehman Brothers สองหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่า Deutsche Bank เป็น Lehman Brothers สองเขาบอกว่า แรงสั่นสะเทือนของตลาดการเงินที่พังเนี่ยหนักกว่าสมัย แฮมเบอร์เกอร์นะครับ
ค่ะ
สมัยวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด เนี่ยถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเองก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่สื่ออย่าง
อืม
ชั้นนำของสหรัฐอเมริกาอย่างที่คุณวัชราเอ่ยชื่อมาเนี่ยออกมา แก้ตัวให้อย่างพลวันนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการ save ตลาดต่อไปเพราะว่าไม่ต้องการให้ปาร์ตี้มันหยุดครับหันมาดูญี่ปุ่นบ้างครับพระเอกเป็นผู้พระเอกหรือผู้ร้ายเนี่ย
ค่ะ
บี โอ เจ นะครับหลังจากที่ลดดอกเบี้ยติดลบไปแล้วเนี่ย แต่ว่าโอ้ตัว current account นะฮะตัวดุลบัญชีเดินสะพัดกลับบวก
ค่ะ อืม
และก็เงินเยนแข็งแต่ส่วน
ค่ะ
จี ดี พี อ้าวกลับหด มันไม่รู้อะไรเป็นกันแน่นะฮะ
มันสวนทางกัน
เอ่ออะไรกันแน่ก็เลยดูไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็น พระเอกหรือว่าผู้ร้ายเนี่ยผมยังงงอยู่เลยนะคุณอธิบายฟัง
นะแต่บลูมเบิร์กเนี่ยพยายามจะบอกว่าเอ๊ะ สิ่งที่ บี โอ เจ ทำเนี่ยจะเป็นผลดีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยใหญ่ที่สุด นะคะอาจจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดและอันหนึ่งเนี่ยของโลกเลยก็ การกองทุนบำเหน็จบำนาญของ รัฐบาลญี่ปุ่น นะคะ
อืม
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามีเม็ดเงินอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐบลูมเบิร์กบอกว่าการที่
อืม
บี โอ เจ เนี่ยใช้นโยบาย ดอกเบี้ยติดลบแบบนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการ ดันผลักดันให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยของ จี พี ไอ เอฟ เนี่ย ก็เรียกว่า
อืม
Government Pension Investment Fund เนี่ยออกมาสู่ตลาดหุ้น
อืม
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเขาบอกว่า
อืม
กองทุนตัวเนี้ยเพิ่งจะลงทุนเนี่ยในตลาดหุ้นภายในของญี่ปุ่นเนี่ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือประมาณ
อืม
สัก ห้าหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นยังมีเงินอีกเหลือเฟือเลยที่จะออกมาที่จะออกมาลงทุนข้างนอกประเทศหรือว่าลงทุนซื้อตลาดหุ้นญี่ปุ่นเพราะไม่แปลกเลยเมื่อวานนี้ หุ้น ของนิเคอิเนี่ยขึ้นไปตั้งพันกว่าจุด หนึ่งพันหกสิบแปด
อืม
จุด
เอาไม่กลัวความเสี่ยงเหรอ
เพราะกระแสข่าววันนี้หรือเปล่า
ไม่กลัวความเสี่ยงเหรอ
<laughs> เขาไม่กลัวความเสี่ยงเพราะก่อนหน้านี้ก็ลงมาเป็นพันจุดมาแล้วเมื่อวานขึ้นไปอีกพันจุดก็คงไม่เห็นเป็นไรมั้งกับความเสี่ยงที่ตอนนี้นักลงทุนรับกันได้หรือเปล่า
อ่า ทีนี้ท่ามกลางท่ามกลางความผันผวนของทุกอย่างนะครับของ
ค่ะ
asset class หรือว่า ทรัพย์สินนะครับประเภทต่างๆใน ตลาดการเงินนะครับปรากฏว่าแหมทองคำนะครับตั้งแต่ต้นปีมานี่เป็นพระเอกตัวจริงนะคุณวัชรา
ค่ะ
นะฮะทำราคาสูง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยทีเดียวนะครับ เลยจุด พูดง่ายว่า ช่วงหนึ่งเกือบจะแตะ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อออนซ์ใช่ไหมครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ทำนองนี้แต่ว่าในช่วงวันที่ผ่านมานะฮะปรากฏว่าถูก ทุบลงไปอีก
ค่ะ
ต้องดูว่าทองจะสามารถที่จะเดินหน้า ต่อไปได้หรือเปล่านะครับท่ามกลางตลาดที่ผันผวนแต่เขาบอกว่าถ้าหากว่า เฟดนะฮะหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ย ไปได้นะครับความสนใจในทองเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยช่วงนี้ราคาทอง ก็ยังคงนะฮะ ไม่แน่นอนนะครับในในระยะช่วงสั้นๆนี้นะครับแต่ว่าดูใน ระยะปานกลางแล้วเนี่ยน่าจะไปดีอันเห็นได้จากที่ นักลงทุนพวกฝรั่งนะซึ่งเดิมทีไม่ไม่ไม่ลงทุนในทองนะหรือว่าไม่สนใจเนี่ยไม่ว่าที่อังกฤษอเมริกาเนี่ยโอ้ยแห่ซื้อเหรียญทองกัน
ค่ะ อืม
ยกใหญ่เนี่ยรวมทั้ง เหรียญเงินด้วยเนี่ยแต่ว่าล่าสุดมาเนี่ยเป็นยังไงคุณวัชราโกลแมนแซกได้ข่าวว่า
อืม
กระแนะกระแหนเรื่องทองอีกใช่ปะครับ
อ๋อค่ะแหมคุณทนงพูดเหมือนกับว่าทองนี่เป็นพระเอกตัวจริง แต่ทีนี้อาจจะถูก
อืม
กลั่นแกล้งอยู่บ้างนะคะก็อาจจะจริงก็ได้เพราะว่าตอนนี้ทองเนี่ยลงไปปรับตัวต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญหลังจากที่ทะลุ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเมื่อสักปลายปลายสัปดาห์ที่แล้วมาแล้วนะปรากฏว่าตอนนี้ก็วันนี้เนี่ยอยู่ที่
เหรออืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อ
อืม
ออนซ์
อืม
ทีนี้เนี่ย
เป็นการปรับเดี๋ยวเป็นการปรับฐานหรือเปล่าเพราะว่ามีคนอิจฉาไม่ต้องไม่ต้องการให้ทองเนี่ยส่งแสง
ก็ ค่ะ
เป็นประกายวาวหรือเปล่า
ก็เขาก็บอกว่ากองทุนทองคำเนี่ยขนาดใหญ่ของโลกเนี่ยมีการขายทำกำไรออกไป
อืม
ตัวก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวลดลงแต่ Goldman Sachs สวมบทบาทมาอีกแล้ว แต่ทีนี้
ผู้ร้ายตัวจริง
อ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นเขาบอกว่า
อืม
มาเดิมพันกันดีกว่าว่าราคาทองเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่
อืม อืม
แล้วเขาทุบโต๊ะเลยนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs บอกว่า ทองเนี่ยภายในสิบสองเดือนเนี่ย จะลงไปอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญแล้วก็ หนึ่งพัน เหรียญในที่สุด
โอ้ โหฟังแล้วช็อกจริงๆเลยนะครับทั้งๆที่ตลาดการเงินของโลกปั่นป่วนแบบนี้นะครับ เอ่อพูดง่ายว่ายุโรปรอ คิว อี จากทางด้าน อี ซี บี ญี่ปุ่นดำเนินนโยบายดอกเบี้ยติดลบแล้วก็เฟดก็พิจารณาดอกเบี้ยติดลบแต่ว่าราคาทองเนี่ยไม่สามารถจะไปไหนได้นะครับ Goldman Sachs ซึ่งเป็นแบงก์หนึ่งในแบงก์ชั้นนำของสหรัฐอเมริกามีอิทธิพลสูงมากๆนะครับในการ พูดง่ายว่าในในในเกมการเงิน ของตลาดเงินการเงินโลกเนี่ยเกือบจะทุกอย่างเลยนะครับออกมาทำนายทายทักนะครับไม่ให้ราคาทองเลยนะครับบอกว่าทองอาจจะลงไประดับพันเหรียญต่อ อาวส์นะครับแสดงว่า เกมนี้ยังคงจะสู้กันอีกสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะคุณทนงว่าระหว่างคุณคุโรดะกับคุณดรากี้เนี่ยจะเป็น พระเอกคู่หูที่เป็นดูโอกันได้หรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าแหมพอพอมาริโอดรากี้ออกมา take action เลย
นี่ คุณวัชราสำหรับผมนะพวกนายธนาคารกลางนะเป็นผู้ร้ายใส่สูทนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่ได้เป็นพระเอกคู่หูน่าจะเป็นผู้ร้ายน่าจะเป็นผู้ร้ายคู่หูมากกว่า
แหมแต่ว่าตอนนี้นี่พอบรรยากาศตลาดหุ้นมันคลี่คลายไปเนี่ยรู้สึกสื่อตะวันตกก็ออกมาชมชื่นนะว่า
อืม
เอ๊ะญี่ปุ่นทำแบบนี้มาช่วยตลาดหุ้นให้ดีขึ้นมาริโอดรากี้ก็บอกว่าถ้าตราบใดที่ราคาสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยไม่ตกต่ำก็จะยังคงไม่ทำอะไรที่ฮูบฮาบแต่ถ้าจะทำอะไรก็คือจะรักษาราคาสินทรัพย์ก็คือในตลาดหุ้นนี้เอง
อืมเดี๋ยวนิดหนึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายนิดหนึ่งว่าเอ๊ะสื่อของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
นะคะ ค่ะ
เวลาเขียนเกี่ยวกับเรื่องตลาดการเงินหรือว่าเกี่ยวกับบทบาทของนายธนาคารกลางเนี่ยเขาคำนึงถึงประชาชนเดินดินหรือว่าคำนึงถึงพวกกองทุนต่างๆกันแน่หรือว่านักลงทุนกันแน่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผู้ที่ลงทุนในตลาดทุกคนเนี่ยต้องการให้หุ้นขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
และพอหุ้นจะลงนะฮะก็ทนไม่ไหวนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ยอมนะครับปล่อยให้ตลาดมีการปรับตัวลงตามกลไกธรรมชาตินะครับซึ่งก็ไปสะท้อนที่ earnings หรือว่าผลประกอบการของบริษัทต่างๆทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีบริษัทไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ดีผลกำไรไม่ดีนะครับมันก็ไปสะท้อนที่ราคาหุ้นปรากฏว่าไม่ยอมกันออกมาบีบนะออกมาบีบออกมาสร้างแรงกดดันให้ธนาคารกลางเนี่ยผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินไปจนถึงทำ คิว อี นะครับเพื่อจะทำให้หุ้นขึ้นถ้าหุ้นขึ้นถือว่าทุกอย่างแก้ไขปัญหาอย่างเนี้ยเป็นการมองเอ่อแบบสั้นๆหรือว่ามองเฉพาะส่วนแต่ว่าไม่ได้มองภาพเศรษฐกิจโดยรวมหรือว่าผลกระทบต่อประชาชนผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการได้เสียนะฮะในตลาดการเงินซึ่งเขาย่ำแย่มากเลยนะครับกับ
อืม
จากการทำนโยบาย คิว อี เพราะว่ายิ่งสร้างความห่างกันนะฮะหรือว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่รวยและยิ่งรวยไปอีกส่วนคนที่จนโอ้โหยิ่งจนหนักไปอีก
ค่ะมีอีกคู่หนึ่งคุณทนงอันนี้ต้องจับตาดูมากเลยแล้วก็เดี๋ยวคุณทนงคงต้องตอบว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายปรากฏว่ามีข่าวออกมานะคะว่ารัฐมนตรีน้ำมันเนี่ยของซาอุดิอาระเบียเนี่ยกับรัฐมนตรีน้ำมันเนี่ยของรัสเซียเนี่ยมีการคุยนัดที่จะคุยกันที่เมืองโดฮาของสวิตเซอร์แลนด์ในวันเนี้ย
อืม อืม เดี๋ยวโดฮาประเทศกาตาร์
กาตาร์เหรอโอ้ยขอโทษทีไปคิดถึงนู่นนะ
อ่า ครับ
ดับเบิลยู ที โอ ขอโทษทีขอโทษงั้นก็แต่งเป็นแบบนั้นเดี๋ยวคงต้องไปแก้ข่าวเขาบอกว่านัดคุยกันแบบแบบถกลับเลยนะว่า
อ่าครับ ครับ ครับ
สถานการณ์น้ำมันเนี่ยจะเอายังไงดีราคาเนี่ยดิ่งกันขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
คิดว่าคุณทนงคิดว่าเขาจะคุยกันรู้เรื่องไหมคือสองประเทศนี้เนี่ยเป็นสองประเทศที่ไม่ยอมลดกำลังการผลิตทั้งทั้งที่
อืม อืม
น้ำมันเนี่ยท่วมโลกแต่ว่า
อืม
มานัดคุยกันแล้วก็จะคุยกันรู้เรื่องไหมในขณะที่ ทั้งสองประเทศนี้กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ที่ซีเรียแล้วก็ดูจะไม่มีใครยอมแพ้ซึ่งกันและกันด้วยคุณทนงว่าใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นพระเอก
อืม อ่า ผมมองอย่างนี้นะฮะว่าซาอุดิอาระเบียเป็นผู้ร้าย
ค่ะ
รัสเซียเป็นพระเอก เพราะว่าราคาน้ำมันที่ตกต่ำทุกวันนี้เนี่ยก็คือซาอุดิอาระเบียเนี่ยกับสหรัฐอเมริกาจับมือกันทุบราคาน้ำมันนะครับ
อืม
สร้างพูดง่ายว่าปั๊ม supply สหรัฐอเมริกาก็เท น้ำมันจากคลังที่ตัวเองมีอยู่ออกมาสู่ตลาดโลกทำให้น้ำมันท่วมโลกนะครับขณะนี้เนี่ยมี oversupply อยู่ประมาณวันหนึ่ง สองล้านบาร์เรลนะครับต่อวันนะครับทำให้ราคาน้ำมันซึ่งเคยสูงอยู่ระดับร้อยกว่าเหรียญเนี่ยต่อบาร์เรลเมื่อช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ตกอยู่ต่ำกว่า ระดับสามสิบเหรียญ ต่อบาร์เรลแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการผันผวนนะครับ ขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่า oversupply เนี่ยในตลาดน้ำมันยังคงมี สูงอยู่นะฮะแล้วก็ข่าวล่าสุดนะครับก็คือซาอุดิอาระเบียคิดที่จะส่งทหารเข้าไป ลุยภาคพื้นดินนะฮะแล้วก็ได้ส่งเครื่องบินรบไปประจำการที่ทางตอนใต้ของตุรกีเรียบร้อยแล้วพร้อมนะครับที่จะเผชิญ หน้ากับกองทัพของซีเรียพร้อมจะบินเข้าไปถล่มซีเรียหลังจากที่กองทัพซีเรียภายใต้การสนับสนุนจาก ทางด้านรัสเซียเนี่ยสามารถมี ชัยเหนืออเลปโปซึ่งเป็นฐานที่สำคัญของกลุ่มก่อการร้ายแล้วว่ากลุ่มก่อนักรบต่างๆทั้งหลายที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งตุรกีซาอุดิอาระเบียกาตาร์รวมทั้งสหรัฐอเมริกานะครับ ที่พวกนี้ต้องการที่จะล้มรัฐบาลบาซาอาสาดของซีเรียเพราะฉะนั้นเองในช่วงนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียก็ยังคงต้องการสร้างแรงกดดันของราคาน้ำมันต่ำอยู่นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องการให้รัสเซียเนี่ย พูดง่ายว่ามีฐานะการเงินเนี่ยที่มั่นคงเพราะมีการมองกันว่าถ้ารัสเซียเนี่ยฐานะ การคลังถ้าย่ำแย่อย่างนี้ไปนะครับราคาน้ำมันอย่างนี้ไปอีกปีนึงหรือว่าสองปีรัสเซียก็จะต้องแย่แน่ๆเพราะฉะนั้นก็เลย ฟังดูแล้วยังทะแม่งทะแม่งใจอยู่นะว่าทำไมซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการคุยกับรัสเซียเรื่องราคาน้ำมันหรือว่า แอบเอารัฐมนตรี น้ำมันเนี่ยไปคุยกันแต่จริงๆแล้วไปคุยกันเรื่องทหารหรือเปล่า เพราะว่ารัสเซีย
อืม ค่ะ
กับทางด้านซีเรียทางด้านอิหร่านเนี่ยรู้แก้วแล้วครับก็ส่งสัญญาณกลับทันทีเลยว่าซาอุดิอาระเบียบุกเข้ามาเลยนะฮะถ้าบุกเข้ามาซีเรียเมื่อไหร่เนี่ยนะทางซีเรียก็พูดก่อนหน้านี้แล้ว มีแต่จะกลับไปในโลงศพนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
นอกจากเรื่องของราคาน้ำมันแล้วซึ่งข่าวก็ออกมาชัดเจนคุณวัชรา
ค่ะ
โอเปกเนี่ยก็ยังไงก็ยังคงไม่ตกลงกันเรื่องการตัด ลดกำลังการผลิตนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเองไปคุยอะไรเพราะว่าซาอุดิอาระเบียเป็นตัว ก่อปัญหาก่อนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะมีวาระซ่อนเร้นที่ ฝ่ายกลาโหมหรือว่าฝ่ายความมั่นคงของแต่ละสองประเทศอาจจะแนบส่งไปอ่าจะได้พูดง่ายๆส่งกัน by hand ไปเลยนะเวลาเจอกันอาจจะคุยน้ำมันอาจจะคุยกันเรื่องน้ำมันนะแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยว่าอ้าวเรื่องการทหารเนี่ยจะว่าอย่างไรหรือว่าเรื่องทางออกของซีเรียจะเอาอย่างไรกันครับ
ค่ะแหมแต่ว่ากระแสข่าวพอออกมาอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ราคาน้ำมันตอบสนองทันทีเลย ขยับขึ้นมาแถวแถวเหนือ
อืม
สามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลละ หลังจากที่
อืม
ลงไปก่อนเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้อยู่ที่ ยี่สิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่สถานการณ์ราคาน้ำมันในขณะนี้ก็คงคงเรียกว่าต่ำสุดในรอบ
อืม
สิบสอง ปีอยู่นั่นเอง
อืม
นะคะ ซึ่งบ้านเราก็ได้ประโยชน์
ดี
แต่ว่า
ดีผมชอบ
<laughs> แต่ว่าแหม สิ่งที่พอราคาน้ำมันตกต่ำเนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่นักเลย เพราะว่ามันทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยตกต่ำไปด้วย เพราะนี่คือตัวที่ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยยังคงอ่อนไหวแล้วก็อยู่ในขาลง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนที่เป็นพระเอกตัวจริงนะคุณทนง ชาวโลกนี่แหละหรือบ้านแต่บ้านเราอย่างพวกเราเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกแต่ตัวจริง แต่ว่ากลายเป็นพระเอกตกยากไปซะแล้ว คุณทนงคงต้องสรุปเพราะว่าเราเหลือ หนึ่งนาทีสุดท้าย
เป็นพระเอกที่ตกยากเนี่ยผมว่าเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับเป็นพระเอกเนี่ยแหมต้องชัยชนะนะครับต้องได้นางเอกเนี่ยมาครอบครองตอนจบใช่ไหมครับเหมือน
ค่ะ
หนังที่ happy ending ตลอดแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ถูกทอดทิ้งนะครับเพราะว่าผู้ที่สร้างปัญหาให้กับโลกหรือว่าสร้างปัญหาให้กับวิกฤตทางด้านการเงินโลกเนี่ยต่างก็แก้ ปัญหานะครับเพื่อที่จะช่วย พวกพ้องอะว่างั้นเถอะนะเพื่อช่วยพวกกองทุนหรือว่าแบงก์กันทั้งนั้นแต่ว่าไม่ได้วางรากฐานให้เศรษฐกิจให้มันแข็งแกร่งจริงนะครับเพื่อที่จะช่วย ภาคประชาชนหรือว่าภาคแรงงานที่แท้จริงครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย